แจกถุงยังชีพที่ สวัสดี ช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 25 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครจะเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แป๊บหนึ่ง นะครับมีคนสอบถามเยอะพอดีผมเพิ่ง เสร็จภารกิจไปแจกถุงยังชีพที่ อำเภอบางซ้ายครับแล้วก็ไปกับท่านอาจารย์ศรีเนรนะครับแล้วก็เดินทางมาเพิ่งถึงมาสักครู่นี้ ตอนนี้ใครเห็นองค์พระปู่ศรีพระเมธครับโอ้โหสง่างามมากครับ สวยงามมากครับเหลืองอลามแล้วก็ปู่ยิ้มนะฮะไอ้ปู่ยิ้มมาก นะครับปู่ยิ้มนะครับสวยสง่างามมากนะครับ ใครเห็นแล้วสาธุนะครับใครเข้ามาแล้วสาธุครับไม่ต้องคิดอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูเลข มงคลหรือเลขที่จะเสี่ยงโชค แนวที่ท่านจะนำเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1นะครับพฤศจิกายนนะครับ อันนี้เป็นองค์พญานาคของพี่โป้งเหน่งนะแล้วก็อั้นทีมงานนะครับที่ถูกโชคเมื่อก่อนหน้านี้แล้วก็มาถวายให้นะครับ อันนี้ไกลๆนึกองค์พระปู่สิบใกล้เสร็จแล้วครับที่จริงองค์พระปู่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเต็มองค์แล้วแต่เหลือแต่ลงสีอย่างเดียวครับก็คงจะคาดว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าน่าจะจัดพิธีใหญ่ได้ แต่เพราะองค์ปู่นะครับแต่บริเวณพื้นที่ฐานอาจจะต้องทำหน่อยโอเคใครอยากดูโชคดูตัวเลขเดี๋ยวทุกท่านเชิญทุกท่านไปดูครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูในเลขอ่างน้ำมนต์เนาะผมมีเวลาไม่เยอะวันนี้ผม ได้มีโอกาสไปกับท่านอาจารย์ศิเนนไป นี่เรียกสาราบุญช่วยนะครับ ไปแจกถุงยังชีพกับประชาชนในพื้นที่ของอำเภอ บางซ้ายตำบลปลายกัดอำเภอบางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็นำถุงยังชีพไปมอบให้กับ พ่อพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับไปกับท่านอาจารย์ศิเนนอันนี้ก็คืออ่างกระถางธูปนะครับบริเวณด้านหน้าองค์พระราหูนะครับ ภายใน อาศรมฤาษีเณรเลยภายในศาลาบุญช่วยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านดูก่อนแล้วไปดูตัวเลขอ่างน้ำมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนเลยผมมีเวลาคุยไม่นานครับไม่นานจริงพอดีมีภารกิจ น้ำท่วมบ้านแล้วต้องรีบไปไงฝากครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมขออนุญาตสู้สายชาวบ้านเนาะ มีคนเรียกร้องมาว่าเยอะว่าเฮ้ยอยากจะได้ในสิ่งเหล่านี้ผมก็มาให้แล้วครับเนี่ยผมปีกเวลามาให้เลย นะครับต้องขออภัยยิงฝากกดไลค์แชร์สัก100 คนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวฝากแชร์ไปแชร์ไปให้สัก100 คนปุ๊บเดี๋ยวผมพาดูตัวเลขเลยไม่ต้องการอะไรครับอยากให้เขารู้ ไอ้ถามผมไม่ต้องการยอดคนมาดูเยอะแล้วครับแค่ต้องการว่าไหนๆไลฟ์สดแล้วคนอื่นที่เขากำลังทำงานอยู่ ให้มีคนแชร์ไว้ได้ดูกันได้อย่างเงี้ยครับเนาะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะเลขบนอ่างน้ำมนต์มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูก่อนเลยครับนี่อ่ะ นี่ที่คนมาส่องดูเยอะเลยเลขนะสแคปไปก่อนสแคปไปก่อน โอเค38คนดูฝากแชร์ไปครับพี่กดแชร์ไปในกลุ่มเลย ติดตามครบเดือนแล้วพี่พรนภาเอาแชร์ใช่โอเคพี่ ของพี่มันจะขึ้นอยู่ใครแชร์มันจะเห็นว่าแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครอยากรวยอยากเฮงงวดนี้ฮะ เอาเลยครับนี่ตัวเลขนะลองดูเป็นแนวทาง ย้ำนะครับแนวทางในการเสี่ยงโชคนะฮะนี่55นะฮะเลข55นะ เร็วครับเดี๋ยวอ่านน้ำมนต์แล้วนะครับโอเคด่วนเลยครับฝากแล้วแชร์ครับฝากแล้วแชร์ด่วนเลยยังพอมีเวลาครับอีกหลายวัน วันนี้เพิ่ง25ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณเกือบ5 วันอะนะ เอาฝากแล้วแชร์ครับสาธุ พ่อปู่แล้วก็พระราหูนะ ช้างอายลาสามเสียนนะไป นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด่วนเลย บอกทุกครั้งครับยังไงฝากทุกคนมา ไหว้องค์พระปู่ศรีพระเมฆก่อนเนาะ40 คนดูแล้วครับ40คนดูไปไม่ถึง100ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ครับแล้วแต่ ใครแชร์ก็ได้บุญไปครับใครไม่แชร์ก็แล้วแต่ นะครับวันนี้ผมมีภารกิจที่ต้องเดินทางไปต่อนะครับ ก็จะมาไลฟ์สดตามคำเรียกร้องที่มันเรียกร้องมาใน inbox เพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรผมมาแล้วนะครับนี่ ทุกคนสาธุองค์พระปู่ศรีพระเมฆก่อนเนาะ นี่ครับองค์นี้ที่ท่านอาจารย์ได้มีความเคารพนับถือมากอาจารย์จะรู้นะใครมาหรือใครเห็นจากการไลฟ์สดหรือออกจากข่าวทีวีเนี่ย องค์นี้เป็นองค์จริงนะครับที่ขยายไปเป็นองค์ใหญ่ นะครับนี่จะมีสายสิญจน์ผูกที่มือขวาปู่แล้วก็ลากไป ยันองค์ใหญ่แล้วก็ไปบริเวณรอบอาสมทั้งหมดก็ถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อาจารย์ศิลป์ท่านคุณครับเคารพนับถือมากอ่ะ45คนดูครับอันนี้องค์เจ้าง้อป่าครับ องค์เจ้าง้อป่ามีความเชื่อนะครับขออะไรก็จะได้มีมนต์จินดามณีนะขอเรียกปลาก็ได้เรียกทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะครับเนี่ยโอเค47คนดูครับไปใกล้อ่างน้ำมนต์แล้วอันนี้เหล็กไหลครับเหล็กไหลของแท้ปกติเหล็กไหลเนี่ยมันจะเตี้ยนะมันก็งอกขึ้นมาเองตามสิ่งที่งอกไปเนาะ โอเค ดูครับอ่ะ เดี๋ยว50คนดูแล้วเดี๋ยวพวกเราสาธุตรงนี้ก่อน นะครับบริเวณ ด้านบนนะฮะด้านบนก็จะมีเสียนโอ้เยอะเป็นร้อยๆจะไม่ได้เท่าไหร่ครับ50คนดูแล้วนะ ถือว่าเกินครึ่งแล้วอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครแชร์ขอให้รวยไปดูเลขอ่างน้ำมนต์กัน เห็นเลขไหมครับเห็นเลขไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดูไปก่อนนะผมว่าเพิ่งเห็นเนี่ย โอเค อ่ะมา เห็นเลขอะไรช่วยกันหน่อย เห็นเลขอะไรช่วยกันไปใครไม่แชร์ก็แล้วแต่ นี่ดูนะเลขมีเลขอะไรบ้างใครเห็นแล้วไหมผมเอาสรุปก่อนนะเดี๋ยวมีอีกตัวโดดอีกตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น เลขตัวนี้น่าจะเป็น1กับ7นะเลขเดียวกันเนาะ1 7ต่อไปที่ผมเห็นคืออันนี้เลข2เลข9เลข8เลข5และเลข7ชัดเจนเลยแสดงว่าอันนี้เป็น1อันนี้1ครับ อันนี้เลข7ครับอันนี้เลข5เลข8เลข9เลข2ใครเห็นเป็นเลขอะไร สวัสดีคน61คนดูครับใครเห็นเป็นเลขอะไร สรุปตัวเลขมานี้หน่อยให้เพื่อนดูด้วยอ่ะผมค้างไว้ฮะ ใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรพิมพ์เลยพิมพ์ตัวเลขใส่มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์สดแล้วเร็วฝากไลค์แชร์ด่วนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอาศรมฤาษีเณรด้วยเป็นเพจของแท้ของท่านอาจารย์ศรีเนนนะครับอาจารย์ศรีเนนดูแลอยู่แล้วก็เป็นแอดมินหลักเลยนะครับจะเห็นทุกคอมเมนต์จะเห็นทุกข้อความที่พวกเราได้พิมพ์กันมานะครับไม่ว่าจะสาธุหรือ อันนี้แล้วผมฝากเรื่องนะครับ ในวันที่ผ่านมาวันที่22เป็นวันเกิดท่านอาจารย์ศรีเนนนะครับก็เลข22ก็ดังมากแล้วก็วัน อายุครบ35ปี เลข2ตัวนี้ก็ดังมากแต่ออกไม่ออกมาดูนะอาจารย์บอกอย่าไปเล่นเยอะเอาที่เห็น นี่เห็นชัดเจนเลขก่อกลุ่มนะวันนี้เวลา เท่าไหร่ล่ะ4 โมงกว่าแล้ว ก็จะเห็นเลข8เลข5เลข7เลข9เลข2และเลข1นะ โอเคเห็นเลขครับใครเห็นเลขพิมพ์เลขให้ผมหน่อย ผมจะไปแล้วไอ้เล่ผมหน่อยจะไปแล้ว เอายังเอายัง เห็นนะครับเห็นยังเห็นยังเห็นยังสแคปไว้สแคปไว้ครับ72คนดูแล้วเร็วด่วนเลยแชร์ด่วนเลย แชร์ด่วนเลยครับแชร์ด่วนเลยครับยังมีเวลานะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปผมปิดไลฟ์สดแล้วก็แชร์ไปได้นะ77คนดูครับสวัสดีครับทุกท่านเลยเอาเห็นเลขอะไรครับหยุดนิ่งไว้แล้วเนาะย้ำครับเลข8เลข5เลข7เลข9และ2และก็7ครับ83คนดูครับ ด่วนด่วนใครเห็นเป็นเลขอะไรเชิญครับใครเห็นเลขอะไรเชิญเลยครับ ครับใครเห็นเลขอะไรเชิญเลยครับ เห็นยังเห็นยังโอเคมีพี่อะไรเนี่ย มาบอกแล้วว่า758เนาะบางคนก็มา85762/7ก็ว่าไปแล้วแต่อันนี้ย้ำทุกครั้งนะครับพระอาจารย์ศรีเนรบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณแต่อันนี้เป็นพิธีโสรสตะที่ทำคำนวณตัวเลขว่าคาดว่าในงวดนี้จะออกเลขนี้เป็นการทำพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นทำตั้งแต่ ในช่วงของก่อนวันเกิดท่านอาจารย์และวันปิยะที่ผ่านมาด้วย นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันดูเลขแล้วใส่เข้ามานะครับฝากกัน ร่ำรวยเงินทองนะครับของญาติปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะ ดูติดตามยังไงผมไลฟ์สดปิดไลฟ์สดแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะจ๊ะ ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอโชคดีนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก่อนวันรวยผมจะเข้ามาอีกทีนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ